สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง เปลี่ยนกระป๋องแบบลมดันนะครับของโบ VGS แปรผันตัวนี้เป็นเครื่อง 2005 นะครับ มีตุกติกนิดหน่อยครับ จะพูด การปรับระยะนะครับ คืออย่างเช่นกระป๋องเดิมนะอันนี้คือ ระยะของแวคคัมคลายสุดตอนดับเครื่องนะครับ จะเห็นรอยนะฮะช่วงนี้ ครับ แล้วก็ระยะน็อตที่ผมตั้งตัวคีบเนี่ย ตัวล็อกคีบสีดำ นะฮะ ล็อกคีบสีดำนู้น ครับ อันนี้คือถ้าใส่กระป๋องเดิมเนี่ยแล้วไปใส่ตัวล็อกคีบตัวนั้น จะเป็นระยะในการเปิดสุดของคีบนะครับ ในการเปิดสุดของคีบ แล้วทีนี้เวลาของเดิมแวคคัมมันทำงานเนี่ย มันจะดูดเข้าไปอยู่ประมาณของผมจะอยู่ประมาณนี้ ก็คือจะชน stopper ในการตั้ง เสาตั้งที่มันตั้งเปิดคีบไว้อยู่ ที่ว่าใช้เบอร์8กับ6เหลี่ยมนะฮะ จะอยู่ข้างในนู้นมอง กล้องไม่โฟกัส จะอยู่ข้างในหลังคีบเนี่ยครับ เห็นไหมครับ หลังคีบสีดำตรงนั้นครับ หลังคีบสีดำตรงนั้น คือ ตัวเนี้ยถ้าระยะดูดสุดเนี่ย ก็จะอยู่ประมาณล็อกน็อตเนี่ยที่ผมลองแล้วนะ จะอยู่ประมาณล็อกน็อตผมตัวนี้ แต่ทีเนี้ย เราจะมาพูดถึงตอนตั้งคีบแล้วก็ตอนเปิดคีบระยะยกของ กระป๋องดันนะเพราะว่าทุกคนเนี่ย เวลาไปตั้งก็จะขันตึงขันสุดเลย แต่ทีเนี้ยถ้าลมบูทมาไม่พอในการเปิดคีบสุดของแปรผันนะครับ คีบจะอมความร้อน นะฮะคีบจะอมความร้อนก็คือบูทจะไม่คาย เนื่องจากมันเป็นแบบสปริงดูดขึ้นค้างไว้เลย แล้วใช้ลมในการเป่าเพื่อเปิดคีบไล่ บูทส่วนเกินออกนะครับ เมื่อเราตั้งตึงบูทไม่คายนะฮะอันดับแรกเลยคือ โครงหลังสะสมความร้อน แล้วก็2เสียงไม่มาเสียงไม่โหดเนื่องจากคีบเปิดไม่สุดแต่ถามว่า บูทมาดีไหมบูทมาดีครับบูทขึ้น25 30เนี่ยบูทได้ แต่อยู่ที่ว่ารถท่านจะวิ่งหรือเปล่านะครับ เพราะปกติที่แปรผันในการทำงานของเขาคือ เวลาบูทมาจากแวคคัมเนี่ยเขาจะคายสุดเลย เวลาเราก็แทกป๊อดมาเนี่ย คายสุดเลย เสียงเขาก็จะเลยป๊าดเลย แต่ถ้าเป็นแบบดันเนี่ยถ้าตั้งตึงเนี่ยเสียงก็จะอมไว้อยู่ในท่อ เสียงจะอมเหมือนแบบคีบเปิดไม่สุดอะไรประมาณเนี้ย ก็ มันจะเป็นประมาณนี้แหละครับ ถ้าคีบเปิดไม่สุดโครงหลังสะสมความร้อน ตัวคีบอาจจะมีการละลายบิดเบี้ยวอะไรเนี่ยฮะ แต่ทีนี้ <coughs> ผมจะมาพูดระยะนะครับว่า ปรับยังไงหรือว่าระยะของแต่ละตัวมันเป็นยังไง คือระยะของกระป๋องเดิมแบบดันเนี่ย ตอนนี้จะอยู่ที่อันนี้คือสุดใช่ไหมเวลาก็เข้าไม่ทำงานก็จะอยู่ที่11เซนนะครับ ส่วนกระป๋องแบบดันเนี่ย เขาดูดขึ้นไว้อยู่ใช่ไหมเขาดันขึ้นไว้อยู่มันก็จะยาวอยู่ประมาณ13เซนก็วัดตั้งแต่หัวสโตกนะครับ หัวสโตกมาถึงปลาย เนี่ยครับ อยู่ที่13เซนนะฮะตัวนี้11เซนนะฮะ เพราะนั้น เวลาตัวนู้น มีลมดันออกมาเนี่ย ผมเคยดันสุดกระป๋องเลยนะ ใช้ลมเป่าดัน จะอยู่ที่18เซน นะฮะจาก13ยาวเป็น18เพราะนั้นเราต้องตั้งคีบขึ้นมาทดกันไว้ แล้วตั้งยังไงล่ะครับผมก็วัดจากในการ กระป๋องแวคคัมเนี่ยดูดเข้าไประยะเนี่ยดูดเข้าไปอยู่ประมาณ 2-3 เซนผมก็จะตั้ง ตัวนั้นให้มันหดขึ้นมาสัก จาก13ก็เหลือ10เซนนะฮะ10เซนเพราะเดี๋ยวตอนลมมา มันก็จะดันเพิ่มขึ้นมาอีกสักประมาณ 2-3 เซนครับก็เกือบเปิดสุดแหละ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่ที่ค่าของสปริงแต่ละกระป๋องนะครับต้องถามผู้ขายนะครับว่า สปริงตัวเนี้ย สามารถเอามาใส่ได้กับเทอร์โบอะไรนะฮะ รองรับ boost อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ เพราะว่าลมแต่ละคันแต่ละจูนมาเนี่ย การดัน boost มันจะไม่เหมือนกันไม่เท่ากันนะครับ โอเคถ้าคลิปนี้มีประโยชน์หรือมีสาระอะไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับหรือถ้าผมอธิบายผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เนื่องจากตอนแรกผมก็สงสัยใช่ไหมผมก็ไปดูหลายๆ สื่อสำนักมานะครับส่วนมากเลยนะฮะคนก็อยากจะให้ตั้ง หมุนคลิปสุดเลยนะครับแต่พอหมุนสุดแล้ว ถ้าลมบูทมาไม่พอในการดันเนี่ย บูทอ่ะขึ้นจอ30จริงแต่บูทไม่คายอ่ะ รถก็ไม่วิ่งนะฮะไม่ใช่ว่าบูทเยอะแล้วรถวิ่งนะครับบูทน้อยบางทีตกอยู่ประมาณ22ยังวิ่งกว่าอีกนะฮะ โอเคฝากไว้เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆครับผมขอบคุณมากครับ